วันนี้นะคะมีงาน Mid Year Exclusive เปิดชมบ้านใหม่นะคะ แล้วก็มี ชมคอนเสิร์ตไลอ้อนด้วยค่ะ นี่งานเริ่ม สิบแปดนาฬิกานะคะ ตอนนี้ก็เริ่มแล้วค่ะ นี่ นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะ ของโครงการหมู่บ้านประกายทอง วอเตอร์วิลล์ คลองสิบ กมสี่ หนองเสือปทุมธานีค่ะ นี่ สิบแปดนาฬิกาแต่ก็ยังมีแสงแดดอ่อนๆนะคะ ให้เราได้เห็นความสวยงามของบ้านนะคะ สไตล์นอร์ดิกค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ ท่านใดสนใจอยากได้บ้านใหม่นะคะ สร้างเสร็จใหม่ๆนะคะ ของโครงการบ้านประกายทอง วอเตอร์วิลล์ คลองสิบนะคะ ก็ติดต่อขอเยี่ยมชมบ้านใหม่ได้เลยนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ สถานที่จัดคอนเสิร์ตด้านหน้านั้นนะคะ